หลังจากนั้น
ตอนนี้หมอปลายอยู่ในสายแล้วนะคะเราขออนุญาตคุยกับหมอปลายหน่อย
ใช่ หมอปลาย อืม
สวัสดีค่ะหมอปลาย
สวัสดีค่ะพี่เป็กกี้สวัสดีค่ะพี่โบ๊ท
นะสวัสดีโอ้ยหมอปลายเปลี่ยนชุดแล้วนะถือแส้แล้วนะตอนนี้
อ้าว ค่ะ
อืม
พิธีปล่อยจระเข้นี่คือพิธีสะเดาะเคราะห์แบบไหนคะหมอปลายทำไมต้อง
อืม
คือจริงๆไปต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่มีจระเข้เนี่ยค่ะคือไปรับไหว้ครูของปาย
ปล่อย3 ตัว
อืมไหว้ครู
แล้วก็ด้วยพิธีอะค่ะเขาใช้จระเข้เป็นสื่อของการที่ เราทำลายพวกศัตรูแล้วก็สิ่งที่ไม่ดีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ทำไมต้อง3 ตัวคะ
ค่ะแต่ปัญหาที่มันเกิดนะคะปัญหาที่มันเกิดมันก็คือว่าที่คลองตรงนี้มันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เป็นสถานที่ที่ลูกศิษย์ปายเนี่ย เป็นคนคุยติดต่อกัน แล้วลูกน้องของลูกศิษย์ปายเนี่ยไปไว้ผิดที่
อืม
มันก็เลยกลายมาเป็นบ่อนี้
น่านะครับแล้วการทำพิธีนี้จริงๆแล้วมันช่วยเรื่องอะไรหมอปลาย
ค่ะ อันนี้หนูรับครูโนราของหนูเองค่ะ
อ๋อครับผม
ค่ะ
นะครับหลายคนกังวลว่าหากมีคนบังเอิญไปเจอเลยเก็บขึ้นมาของจะเข้าตัวไหมเนี่ยอย่างเนี้ย
อ๋อไม่มีเลยค่ะอันนี้คือตั้งแต่เมื่อวานหนูไปเก็บเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ทำลายทิ้งเรียบร้อยแล้วก็ได้ไปขอโทษกับเจ้าของที่กับคนที่
อืม
ไม่สบายใจเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะเจ้าของที่เขาออกมาแสดงความไม่พอใจอย่างเงี้ยเขาแล้วโทรไปขอโทษเขาว่าไงบ้างอะคะหมอปลาย
อ่า
ก็หนูก็ให้คุณพ่อคุณแม่ไปค่ะแล้วก็ไปคุยกันคือ คลองมันไม่ใช่บ่อน้ำเล็กๆอยู่หน้าบ้านมันเป็นคลองค่อนข้างจะใหญ่ประมาณ4 เลน ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มันมีท่าน้ำหลายที่
ค่ะ
อันนี้ก็ ต้อง ไปยอมรับผิดเนาะเพราะว่า ไปไม่ได้ไปตรวจเองไปฝากลูกศิษย์ไปไว้แล้วก็มันมีความเข้าใจผิดกันอันนี้ไปก็ได้โทร
ค่ะ
อืม
ขอโทษเรียบร้อยขอขมาเขาก็บอกไม่มีอะไรเขาแค่กลุ้มใจว่าเหมือนจะมีใครเล่นของใส่เขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็คุยแล้วก็บอกไม่มีอะไรหนูรับผิดชอบทุกอย่าง
หมอปลายแต่ใครเป็นคนทำไอ้ต้นกล้วยเนี่ยที่ทำเป็นจระเข้เนี่ยเหมือนมากนะ
เหมือนว่า
เหมือนมาก
อันนี้ส่งมาจากใต้เลยค่ะ
อะไรคะ
อืม
ค่ะ
หมอปลายเอาดีๆนะสมมติเป๊กนี่บ้านอยู่ติดริมคลองแล้วลงไปอาบน้ำแบบค่ำๆหน่อยช็อกตายเลยนะมันเหมือนจริงๆอ่ะ
อืม
มันเหมือนแต่พี่เบกกี้ต้องดูว่ามันยังมีพวงมาลัยอยู่บนหัวจระเข้อยู่เลยถ้าเป็นจระเข้จริงมันจะมีพวงมาลัย
อืม อืม
ทีนี้ถ้าไม่เป็นจระเข้จริงอารมณ์เหมือนจระเข้ตายแล้วแล้วก็มีการมัดปากแล้วมีพวงมาลัยครอบอยู่มันก็อารมณ์เหมือนใครเล่นของเหมือนกันนะหมอปลาย
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้ไปยอมรับเลยไปคิดน้อยแล้วก็มีความผิดพลาดจริงๆค่ะอันนี้ไปยอมรับ
อืม
เต็มที่เลยเพราะว่าคุยกันไว้ก็คือบ่อปลา ที่ฟาร์มที่หนึ่งอีกจังหวัดหนึ่งแต่ทีเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คนที่ขนไปอะค่ะเขา
ไม่ทราบ
เข้าใจผิดเขาคิดว่าบ่อใหญ่เขาก็เลยมาที่นี่
ค่ะ ทำไมต้องปล่อย3ตัวฮะหมอปลายเคสเป็นเคสอะไร
ตอนนี้ทำพิธีมันมี3ตัว
ค่ะ
ค่ะ
เขาทำมา3ตัว
อ๋อ
แล้วนอกจากจระเข้แล้วหมอปลายจะปล่อยสัตว์อะไรลงน้ำอีกไหม
ค่ะ ไม่ปล่อยแล้วค่ะ
<laughs>
นะ
ค่ะ
นะก็เป็นพิธีกรรมของเขา
เออ ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง